นี่คือพิธีกรรมการเดินลุยไฟ ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ที่พบเห็นได้ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก รวมถึงในประเทศอินเดีย พวกเขาเดินข้ามกองถ่านที่ไฟลุกแดงอย่างไม่สะทกสะท้านอะไรเลย มาไขข้อสงสัยเหล่านี้กันว่าเป็นเพราะอะไร ศาสนาและความศรัทธาหรือวิทยาศาสตร์กันแน่ บางคนว่าการเดินลุยไฟสามารถช่วยชำระล้างบาปได้ และจะนำมาซึ่งความบริสุทธิ์ แต่บางคนบอกว่าเป็นการแสดงถึงพลังธรรมชาติที่เทพเจ้าประทานให้ แต่ความเป็นจริงแล้วนักวิทยาศาสตร์ได้พยายามอธิบายสิ่งเหล่านี้ว่า เมื่อคนเดินผ่านถ่านอย่างรวดเร็ว เท้าจะสัมผัสกับถ่านในแต่ละก้อนในเวลาอันสั้นทำให้ไม่เกิดการถ่ายเทความร้อนในปริมาณมาก พอที่จะทำให้เกิดการไหม้อย่างรุนแรง และการที่เราจะเดินผ่านกองไฟนั้น อาจมีนำเท้าจุ่มลงในน้ำก่อนที่จะเดินผ่านกองไฟ ซึ่งความชื้นนั้นสามารถสร้างชั้นไอน้ำบางๆ เพื่อป้องกันการสัมผัสผิวที่โดนไฟได้ แต่อย่างไรก็ตาม การอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์เหล่านี้ ไม่ได้มีการลดทอนความสำคัญของความศรัทธา และจิตใจที่แน่วแน่ของผู้เข้าร่วมพิธีได้ แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์ศรัทธาและประเพณี อย่านำไปทำตามกันนะครับ